อ่านะครับคุณหมอจะให้ดูเคสที่ยืดจมูกด้วยกระดูกซี่โครงนะครับนะงานแก้ที่ใช้กระดูกซี่โครงนะครับนะ จุดประสงค์เพื่อต้องการให้ปลายมันพุ่งขึ้นแบบนี้นะครับเนาะก็จะได้ทรงจมูกที่ บังคับรูปทรงได้นะครับนะยุคสมัยนี้เราก็จะต้องให้ปลายมันสูงขึ้นประมาณนี้เลยนะครับนะก็ทำให้เรียกว่าองศามันชัดเจนนะครับนะมีความโค้งแล้วก็ปลายที่ไม่ทรุดนะครับบางเคสเจอว่าใช้กระดูกหูแล้วมันทรุดนะครับต้องถามคนไข้ว่าอันนี้ตอนแรก ใส่ซิลิโคนมานานหรือยังนะครับ
ก็หลายปี
หลายปีอยู่นะครับนะ
ค่ะ
คิดว่าจะต้องการยังไงนะให้มันสูงขึ้น
ใช
ต้องการให้ปลายจมูกสูงขึ้นนะครับเนาะก็เลยตัดสินใจมาใช้วัสดุก็คือ
่ กระดูกซี่โครง
อ่าครับศึกษามาจากไหนบ้างนะหรือว่า
ก็ เจอรีวิวอะค่ะ
รีวิวอ่านะครับนะขอบคุณมากติดตามเพจของร้านคุณหมอนะครับนะก็ได้รูปทรงจมูกเวลายิ้มเวลาคนไข้เขาหัวเราะหรือว่าอะไรก็จมูกเขาก็จะไม่โค้งไม่ตกแล้วก็จะไม่ทรุดแล้วนะครับนะเพราะว่าใช้เทคนิคคือกระดูกซี่โครงนี่เป็นวัสดุที่ดีที่สุดนะครับที่จะเสริมตรงปลายให้มันรูปทรงที่มัน
ใช่
ถาวรเป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็ไม่ทะลุไม่เอียงนะครับนะฮะก็แนะนำว่าถ้าใครมองหาวัสดุที่ต้องการความสูงมากๆโดยที่บังคับรูปทรงได้แก้จมูกชมพู่แก้จมูกหงายแก้จมูกใหญ่ก็ใช้เป็นตัวกระดูกซี่โครงแบบนี้นะครับเจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยนะครับนะอ่านใครบอกเลยนะครับว่าสักวันสองสองวันนะครับที่รู้สึกว่าจุกๆซี่โครงหน่อยๆใช่ไหมหลังจากนั้นก็โอเคเข้าที่เลยนะครับนะแล้วหนึ่งใครก็มาทำตาที่คุณหมอใหม่นะครับก็ดูทรงตาก็เป็นตาแบบสายฝอคือแบบตาแบบ
ใช่ค่ะ
ชั้นกว้างๆนะครับนะติดขนตาก็ดูสวยงามเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณมากก็รีวิวเคสคนไข้มาจากจังหวัดไหนนะครับ
ราชบุรี
ราชบุรีนะครับนะก็ขอบคุณมากเลยครับไว้วางใจที่พฤกษาแกรนด์คลินิกนะครับเนาะ
ค่ะ